เมื่อนี้ขอสาธกยกเรื่องดกตามเรื่องนิทานแปลง ขอแสดงบทก่อนดอกต่อไป ภายหน้า สองตายายเตรียมพร้อมเดินทางดันดุงตัดสินใจลงกรุง สัมภาระเครื่องตอนมาห่มทอนกายกอง ของฝากจากพี่น้องหลายหลากหน้าประการ จากข้าวสารจากของกินหาบจนวินดอกเสสาย หมายสถานีต้นเมืองอุบลไฟซอง จนว่าหลังกงของน้องได้โห่ห้องว่าปวดแอว แสงทองใสสว่างแล้วดอกแจ้งซองอารุณโนง เมื่อยอาโค เต่าใหญ่เอ้ยหอดสถานีแล้ว ฟังเสียงแซวแซวจนสถานีเมืองอุบลซื้อตัวแล้วขึ้นขี่ ได้หกโมงพอดี รถไฟเปิดหวดกอง ขบวนเคลื่อนไต่ลาง ยินแต่เสียงปังปังล้างลันเป็นจังหวะอินทเนียก็เลยกะกะเราเลยลาใหญ่ ฟังเสียงแซวแซวห้องดอกน้ำกันเป็นตานายนั่นแม่นเสียงคนขายข้าวหมูแดงฟองน้ำส้มและนมห่อนอยู่รถไฟ ขบวนรถเคลื่อนใหญ่ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์จังหวัดกะสัวแซวคนห้อง จากขายของจากขายของกับน้ำส้ม ขนมปังกับมี รถไฟจอดสถานีสาวกันตึม เน่งหน่อยตาละหอยฟองหวาน แถวทินฐานก็หากเป็นทินบ้านเขมรอยู่ปนไทย เหนียงบห้องภาษาเหี่ยวพ้องโหบายเสียงเว้า เอกบ่นานก็เลยเข้าสถานีลำปายมา ถึงโคราชเขตบ้านเมืองบ้านแม่ยาโมง ถึงโคราชเขตเบื้องเมืองบ้านแม่ยาโมง ประวัติศาสตร์จะเลิกไว้ ยังโกโก้คนโยโยกสรรเสริญ เก่งเหลือเกินคุณหญิงโม โหศัตรูให้หนีภาย จนชาวเมืองทั้งค่ายหูสึกดีทวนที เอิ้นว่าท้าวสุนานาลี อนุสรณ์หูปั้นนกเห็นแล้วกะซื่นสม คิดอยากไปกราบคมสมเขาซาอยู่กลางเมืองหน่อยกะเสียงสัญญาณ วูดรถไฟดังก้อง ยินแต่เสียงในห้อง ตึงตังแล้วเคลื่อนที่ เฝ้ามานั่งเท่าย้ายนี้อย่าเดแขนออกป้องเอี่ยมระวังไว้อย่าเผลอ อย่าสะเงิดสะเงอข้อสิขาดลุดหาย สองตาใหญ่จอแจกะสองและขวาซ้าย บ่อยากอายเอามือสีเต่าใหญ่มี ต้นไม้แลน ยายมีแงนแต่แล ดอกแลแล้วเสื่อนสะอ่อน เหลียวเบิ่งทงคืออยากแอนฟอนโตโลดอ่อนกะใจโอง เขตไปเห็นความทุกข์บอนสิเห็นภายหน้า บ่เคยมาไกลบ้านไหลสถานดอกทองที ทุกข์คัก ทุกข์คัก เสียงรถไฟดังจังสี่สะอ่อนโอ เมื่อยมานุ ง สองฝ่ายทางมีแต่บอนโกโก เดียละดาดภูเขา เป็นลำเนาดงดอน ดอกโค้งค้อนบอนสูงคอย บางเป็นดอยดงคัน ผาสันสันตั้งสง่า ภูเขาลาดแลนพานสอง สองทิวทัศน์ขอบข้างสวยสลางบาลำมอง <coughs> คิดเห็นหน้าพี่น้องผู้ของเกี่ยวสัมพันธ์อยากให้เห็นน้ำกันจังแม่นงามจังแม่นมันงามโกง อยากให้เห็นน้ำกันจังแม่นมันงามโกง กลับคืนเมื่อสาสิไปเว้าโม ให้คนฟังอย่างเต็มที่ รถแล่นถึงภาษี เห็นแต่ผู้ครึ่งหนึ่ง ดอกเลี้ยวคืนดอกหวยคืน โอ้โหโอ้โอ้โอ้ยตั้งเรากิจสะอื่นดอกเอื้อนเอาเข้าหลัง เขาเมื่อยังอยู่นำกันได้อยู่เฮือนโฮมตอนได้อยู่เฮือนโฮมทอน <coughs> บาดนี้จอน ไปคนกำตกละกำได้ฟันฟ้า ซ้ำลูกนกลูกกาปากเที่ยวหาต่อสู้บ่มีพ้น ระวางจน จากรถไฟผ่านพ้นใส่แน่แต่แวภาคหูประจักษ์อยู่ในใจ ว่าเขตไทยเสียงเว้า แสงตะเวนก็สูญเศร้าทินนากรก็ค่อยคำ ทาง <coughs> ก็ค่อยคำทางรถไฟแห่งเจ้านำควันขโมงเฮงหมอบ่ลอซาดอกแลนไว้ โยตญาณแล้วก็ได้เบ็ดใส่บางพระอินทร์หูได้ยินเสียงจาดอกภาคกลางเขา เว้า เว้าบ่เป็นกะใจน้อย สิจ้าจ้าบ่น่าเบิ่ง บาดนี้รถแล่นถึงหัวลำโพงใหญ่กว้างเมืองหลวงตั้งพังนคร สองตายายใจโวหอนบ่โหแหงหนสิไป จากว่าไทยหรือเจ๊กดอกเว้าน้ำบ่เป็นสาม จากแม่นกำสองเท่าจังแม่นกำสองเท่า อันทรงเหงาบ่เข้าท่า ยืนอีเกิงเวิงลาเลี้ยวเบิ่งหน้าเท่านั้นก็คือดามเจ้าดังการ สุมแท็กซี่โมนั้นปัดมากล่าวสู่สี ไปนี่ที่พอลุงบอกมาสิพาใหญ่ <coughs> บายเอาของแล้วดึงซ้ำหัวขมำลมกี่ดี นิสัยเสียสุมอัปปีว่าสิดากะพัดจานเขาสิหายกะท้อกัน แต่กะคิดสะบันปล่อยแสงอยู่ในใจ บอกความในให้เขาฟังสู่ประเด็นจนสิ้น บอกว่าลูกเขียนได้ บอกว่าลูกเฮียมได้มาทงศิลสร้างเฮียนหนังสืออยู่เขตที่ กำฝ่ายสนบุรีพาพ่อไปแน่ทอนนกเงินจ้างพ่อกามี เลยได้ เลยได้ขี่แท็กซี่เขากะเที่ยวพาหา วาสนาจังเห็นกัน จึงดุงดันเห็นห่วง หูแต่ว่าตูลูลามาหาแดงลูกแก้วพอ คำเออเออเอยเลี้ยวบางคนยังกะแตกอยู่วุ่นวุ่น ดอกแน่นอังถึงกุฏิ เท่ายายมีมาเศร้าพักก็ง่วมเหงา ข้าวนี้ โศกเฮามีจังเห็นหน้าบทตาที่คิดฮอดเฮามาจอดพักดินศาลาน้อยจังคอยไป เออเดี๋ยวนี้คนเดี๋ยวนี้คงสิขึ้นไปบ่ได้คนแน่นอังถึงกุฏิ ให้คนนี้เบาบางจังย่างไป โทนอเท่า โอ้โหโอ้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 ยสามเณรผัดมาเว้าถามข่าวอยากหูข่าว คือจังเสียงเว้าแล้วเน้นกะคงสิอยากหูจึงถามไว้ เจ้าไรเฮียง จึงถามไว้เจ้าไรเฮียง พอจันสาบอกจนหมดตลอดเกลี้ยงว่าพ่ออยู่เมืองอุบล มาสองคนหวังมายามเพิ่นมาหาแดงทาน พ่อขอวานเน้นลาบอกมาหาให้พ่อเน บอกว่าพ่อกับแม่จากอุบลมาฮอดแล้วให้มาตอนหาของ เน้นกาเบ็ดใส่ห้องของทานมาแดง สองเท่าแยงน้ำหลัง กันนั่งคอยและจอง อย่าใบตองพันแล้วหาแนวมาจุดต่อ รอถ้าพ่อลูกหลา มาทาน เสื่นมาโน เอาก็ขอจบลงเพียงสำนี้เนาะจานครูสา คำกรที่สามถ้าหากว่าอาตมาเทศไป เสียงบ่ใส อ่าเสียงบ่ใสบ่ดีก็ขอโทษขออภัยนำออกตนญาติโยมผู้ที่เข้ามา รับชมรับฟังและก็ฝากเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาตมาเด้อขอเจริญพร